เลยอ่ะ วันดูสิ ไม่ดูตัวนี้เอาไปไม่ตัวนี้ก็ด้วย
พา
ตัวไหนเอาไปด้วย
พาเปปเปอร์มาให้อาหารลิงนะครับ แต่เราไม่ได้ลงจากรถกัน
แม่ตัวไหนเอาไป เอาไป
โอ้ย ระวังเจ็บนะลูก โยนเลยโยนเลย ไม่ให้เขามาหยิบที่มือนะครับ ดูนี่เด็กๆมารอกินอาหาร
พี่เปเป้
โอ้ลิงเยอะ แต่เป็นลิงนิสัยดี เอาขนมไดโนเสาร์น่ะ ขนมไดโนเสาร์ของเปปเปอร์เลย
เอาอันนี้เอาเอาให้ลิงกินได้ไหม
ได้
นะเราค่อยซื้อใหม่ก็ได้ลูก
อยากให้ซื้อใหม่เนาะ
เราไม่ได้เตรียมกล้วยมาให้ลิงครับวันนี้
วันนี้เราได้ขนมมา
โอ้ยนม เราได้ขนมมานะครับ
ขนม
เปปเปอร์ระวังลิงตัวโต
มาแล้ว
โยนไปไกลๆหน่อยลูก
ดูดิ
แต่พ่อโยนไกลๆเรียก เหยียบก่อนได้ไหม ให้เด็กๆด้วยเด็กๆด้านหลัง ว้าว
เป็นลิง นิสัยดี
นาวลิงน้อยเกาะต้นไม้แอบอยู่นะเห็นไหมมันขี้อาย
ไหนอยู่ไหน
เห็นไหมต้นน้อยๆกำลังปีนขึ้นไปแล้ว
ไม่เห็น
อืมลิง
อ๋อนุ่น ตัวกระจิ๊ดเดียว นี่ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้เหมือนตะไคร้เลยเนี่ย
กินไหม
เหมือนตะไคร้หรือเหมือนเปปเปอร์เอาเอาแม่ดึงหาง
ไม่ใช่ลง ไม่ใช่ลง
ดูดิตัวไหนอ่ะ
โอ้ยอย่าจับแรง
ตัวไหน
อย่าจับหนูแรงหนูเจ็บ
ตัวไหนไป ฮะ ดูดิตัวนั้นไปเลย
อืม ดึงหนูแรงหนูก็เจ็บ แม่แม่แม่เขาไล่จับละ ครับ
ดูดิ
อ่า เปปเปอร์ครับ ไหนหันมาชูสองนิ้วหน่อย เปปเปอร์หันมา
มาชูสองนิ้วให้แม่
เปปเปอร์หันมาหาแม่นอหน่อย เปปเปอร์ครับ โอ้โห ลิงมีถึงร้อยตัวไหมเนี่ย โอ้ยนี่ดูเขาจับแรงจัง โอ้ยเออ
อืมเนี่ย
แม่เขาเมาแล้ว ลิงตัวนั้นรังแกลูกเขา หาดูตัวนี้น่ารักเนี่ย
จำหน้าลูกมันได้ไหม
ดูดิตัวไหนเอาไปเลยอ่ะ
อืม
ตัวไหนมาก อยากกินตัวนี้ไหม
อ่ามีรถเข้ามาละเดี๋ยวเราแอบเข้าหน่อยนึงมีรถเข้ามาก็ เดี๋ยวแปะแอบรถแป๊บนึง
ด้วย
ตัวนี้เขารอกินขนมครับ ดูปากดูปากอันนี้น่าจะเป็น
ให้ฝั่งนี้ด้วย
ลิงจ่าฝูงหรือเปล่าปากมีแผลนะคะ
ให้ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้
ปากมีแผล
ด้วย
อ่ะ ค่อยๆลูกค่อยๆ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 
ซื้อขนมมาน้อยไปเนาะ
ได้เสร็จแล้ว
อะไรคือไตเสือท็อปมอ
เนี่ยตัวนี้มันกินเข้าไปในนั้นเลย ไม่มีตัวน้อยอยู่ด้วย
รถมานะไม่มา
ให้ตัว ตัวที่
เอ้า มีเด็กตื่น คนตัวเล็กก็ตื่นมาดูลิงแล้วนะครับ โอ้โห
ว้าว
ต่อไปครับ
ว้าว
ต่อไปก็ดูลิง
พี่เข้ามา
เป๊ปก็ดูลิงนะพี่ดูพี่มา พี่ก็มาให้อาหารลิง
พี่เขาอยู่
พี่เขาอยู่อยู่แล้วโอ้ยดูลิงน้อยกับแม่เขา ดูลิงเหมือนสไปซ์เลยเกาะดูดกินแต่นม โอ้ยสไปซ์เป้งหันมาดูสไปซ์ ดูสไปซ์นะครับสไปซ์ครับสไปซ์ยืนดูเองนะครับ
เอาไปถามตัวเลย ต้องใหญ่ตัวนี้
ตัวอะไรสไปรู้จักไหม
พี่เพ่งดูยืนเอง ดูนะครับไปยืนเองนะครับ
นี่นะ
แข็งแรงเลยนะลูกเนาะ
ไป ตื่นเต้นกับลิงอยู่ครับ
ไปเคยเห็นลิงไหมลูก
มันไม่มีแต่นมมัน
เปปเปอร์
เลย
ตัวนี้เหมือนสไปซ์เลยครับผม
นี่ที่หาตัวนี้มันหนาวมากเลยว่าดีมันกินหนักหนักหนัก
มันหลังเดี๋ยวมาใหม่นะไปพกไปตลาดเจริญศรีซื้อกล้วยมาเยอะๆ
ดูดิ
โอ้โหดูลิงตัวนี้เกาจักระแล้โอ้โหยิงเท่าเปเปอร์ต้องยืนไปไกลๆโยนไปไกลๆตัวแก่ไม่ให้น้องกินด้วย เห็นไหมยัดเข้าปากตัวเดียวเลยดูคนอื่นไม่ได้กินเลย
เอาหัวเข้ามาก่อนรถเข้ารถมารถมา รถเขาจะสวนเรา หัวเข้ามาก่อนให้ลิงมันเกะไปก่อนเดี๋ยวลิงโดนรถเหยียบ ไปให้
พี่ไม่หาที่ไหนได้
อืม ไปให้อาหาร ให้รถเข้าไปก่อน
เขาจอดถ่ายรูปเหมือนกัน
อืม กำลังไป
ที่หาตอนนี้
เอาเขาไม่ไปเลย ไปดูวิหารแล้ว ให้ตัวเล็ก
เรื่อง นี่นะ
ให้ไข่แดง
เออไอ้ไข่แดงไม่ให้คนอื่นกินด้วย
ดูดิตัวนี้ตัวนี้เอาไปเลย
ตัวนี้คือไอ้ไข่แดงไอ้ไข่แดงกินอยู่คนเดียว
ดูตัว
ไม่แบ่งน้องๆเลย
ตัวเล็กกินด้วย
อืม ไข่แดงอุ้ยแบ่งเลย เดี๋ยวนั้นดูดิลิงน้อยตัวนี้ดูดนมแม่น่ะ ดูนมแม่ยานหมดเลยอ่ะดูดินี่ เออ เหมือนสไปซ์เลยอ่ะสไปซ์กับเปปเปอร์ก็ดูดอย่างนี้เลยนะ
วันอาทิตย์มาอีกก็ได้ วันเสาร์ไปวารินแล้วแวะซื้อกล้วย วันอาทิตย์ก็มาเลย
ดูสิตัวเล็กเอาไปเลย
ตัวนี้น่ารักเปปเปอร์นี่ตัวนี้นี่ ตรงผมเหมือนน้องไปเลย น้องไปก็ตื่นเต้นครับ ไปก็ตื่นเต้นครับดูนะฮะทุกคนดูนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายไม่ได้เลยมันซูมไป
ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวไหลมาก
ตัวนี้กินคนเดียวเลย
เอาตัวโยนไกลๆให้ตัวเล็กกินด้วย
ยังไกลๆให้ตัวเล็กด้วยครับ
ไม่ถึง
มีแต่ตัวไหลจริงๆเลย
โยนใกล้ๆ เออนั่นแหละ
มีรถมาหรือเปล่าอ๋อมอไซค์ วันนี้พี่เป๊ปใส่กางเกงอยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่า ไม่ได้เอากางเกงสำรองมาให้ลูกนะครับเมื่อกี้แกไอแล้วก็ก็เลยอ้วก นะครับ ก็เลยได้ใส่กกน <laughs> กางเกงขาสั้นนะครับ อ่า นี่กำลังจะพาพี่เป๊ปลงไปดูข้างล่าง
นี่ นี่ไงลิง
อุ้ยนั่นไงลิง
ลิงกระโดดไปแล้วมามา
นี่อยู่บนหลังคา
เป็นแค่ของฟ้า
เอาเราถ่ายฝั่งนู้น เป็นก็ถ่ายมาฝั่งเราด้วยให้เห็นเราด้วยนะนะ
ปลาเต็มไปหมดเลย
ได้ช้าคน เอามีถุงน้ำ ไม่ดิ ตรงนั้นแบบถุงน้ำกัน
ตอนนี้ แม่นาวกับตาไปหัวแดง ยุงกัดหัวเมื่อกี้ที่อยู่ข้างนอกอ่ะโอ้ดูเจ้าลิง
ให้ลิงมาครับ
ไม่จริงแล้ว
ไอ้ลิงน้อยเจ้าลิงน้อยลิงใหญ่วิ่งตามเรา ตาไปก็อยากดูด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ข้างหน้าถุงหนึ่งตรงนี้อีกถุงหนึ่งโอเคไหม
โอเค โอ้ดีมีแต่ดิน
ตาไปชอบไหมลูก อุ้ย
ดิน ดินตัวนี้หนูคนเดียว
เออ
เที่ยงแล้วเนี่ยจะก็หิวข้าวยัง
นี่นี่สามตัว สอง
กินขนมไปเยอะอยู่เนี่ย
นี่
ช่วงเลย
สามตัวนี่เป็น เหรียญสามดิ ดูดิ
ดูใช่ไหม
ห่างเลยแล้ว ว้าว ว้าว
อืม
ต้นไม้ ว้าวแดงสายใบรถ
ไม่ต้องไปเขาสามมุกแล้ว
ยิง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  ยิงไปเลย
เห็นทุกคนเลยนะคะ
ไปไปไปยิง
เด็กๆอย่าเลียนแบบนะอันนี้เราอยู่ข้างในวัดนะมันไม่มีรถผ่านไปผ่านมานะคะก็เลยให้พี่เป๊ปดูได้เต็มที่
ยิง ว้าว ว้าว
ให้พี่เป๊ปหันหันมาทักทายกล้องแม่นาวหน่อย
ลาบา ว้าวว้าว
พี่เป๊ปหันมาโบกมือให้กล้องแม่นาวหน่อยบ๊ายบายโบกมือหน่อยครับสนุกไหมลูกวันนี้
ว้าวมีลิงด้วย ว้าว
อ่า
ดูดิ
สไปก็สนุกครับสไปก็ชอบลิง
เฮ้ย มันสนุกมากเลย
โอเค
รอที่น่ารักกินกล้วย
รอแล้วครับผมรอแล้วครับผมหิวแล้วครับ
ดูสิมันมี
ลิงอ้วน
มันดินมันดูสินี่นี่มันมีนมด้วย
นมเหี่ยวไหม
นมไม่เหี่ยว
นมไข่
ไม่นาน
ว้ย ดูลิงตัวน้อย ลิงตัวน้อยนี่ก็ตื่นเต้นมากลิงตัวน้อยตื่นเต้นไอ้โย
อ่ะลิงเปปเปอร์
อ่ะเจ้าเจ้า ดูลิงตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เป๊ปจะให้อาหารแล้วดูดูดู เร็วๆหนูหิวแล้วหนูหิวแล้ว
อ่ะเทลงให้หมดเลยเทลงเยอะๆเลย ลิงจะได้มา
โยนไปไกลๆ
ไหนมา
โยนไปไกลๆ
เทไปไกลๆก็ไปเจอ เจ็บไหม
ดูลิงแม่ลูก
ดูดิตัวนี้เอาไปอ่ะ ดูดิให้ลิงไหนด้วย
นี่ลิงยักษ์ตัวใหญ่สุดเลย กินอยู่คนเดียวเลยพี่เป๊ปโยนไปให้ตัวน้อยๆด้วยสิ ตัวน้อยๆไม่ถึงเลยอ่ะ เป้งไว้ให้แม่นานหน่อย
ตัวน้อยๆเอาไปแล้ว
ดึงขึ้นก่อนดึงเบรกมือขึ้นก่อน
ตัวน้อยๆเอาไป นี่ตัวน้อยๆขึ้น เอามัน ตัวน้อยๆเอาขนมขึ้นต้นไม้ไปเลย ใช่ให้มันไปด้วย
ให้ลิงไปก่อน
ย้ายรถไปก่อน โอ้ยระวังระวัง พอเป้งถ่ายวิดีโอด้วยมา มาแม่นาถือถุงขนมให้ ดูป้าเป้งกับเปปเปอร์ให้ขนมนะฮะ เราไม่กล้าลงจากรถจริงๆเขาก็ไม่ยุ่งกับเรานะ แต่ก็ไม่ลงหรอกอะ
ลูก
เอาแม่เขาห่วงลูก โยนเลยครับโยนเลยครับไม่ต้องให้เขามาจับใกล้
นะ
นี่ลิงยักษ์
ไปลองดูว่าเชื่องขนาดนี้ ตัวใหญ่
เดี๋ยวไปลองเลย
ตัวไหนเอา ตัวไหนเอาไปเลย
เอา
ตัวไหนอ่ะให้ไปไปด้วย
เพื่อบนต้นไม้ลิงน้อย
เอา
มันเอาขึ้นต้นไม้เลย
เอาแบบเป้งไปถ่ายมา ถ่ายวิดีโอนะเนี่ยถ่ายต่อเนื่องเลยครับ
ได้ตัวนี้
มาแม่นาถือให้
มาแล้วมาแล้ว
อันหนึ่งนะ
ดูสิมันไปไกลเลย
อันนี้ อันนี้ต่อไปนี่คืออยากกินนะเนี่ย เฮ้ยเปปเปอร์ไม่ได้กินของลิงเปปเปอร์ไม่ได้ไปกินของลิง
ลิง ว่ากินของลิงเหรอ
ไม่ได้กินของลิงครับ
หิวละสิเดี๋ยวพาไปกินข้าวแล้ว
อาหารปลาเราไม่ไปให้ก็ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวเก็บไปให้อยู่
ไปให้อยู่บ้านกันเหลืองก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
ไม่ไปกินของลิงเลย
ไฟฟ้าเราไป
อืม
ลิงมาแล้ว
อ่าอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้
รถมา
ให้ให้รถไปก่อน
อยู่ตอนเด็กๆขี่ก่อนรถมาแล้ว เอา
แย่งลูก
น่าเกลียด เหมือนน่าจะรักลูกเลยนะน่าเกลียดนะเราอ่ะ
อยากกินของลิง
อ้าย เปปเปอร์หิวค่ะ กินของลิงไปแล้ว
ลิงน้อย
มันอร่อยแล้วลูก หนูน่ะ
หิวเหรอ อ่ะเดี๋ยวกิน
ไหนบอกไม่หิวปากแข็ง
อาเทลงเลยเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วครับ
เอาเป้ไปเทลงฝั่งนู้นไหม
มา
อีตัวเล็กเกิน
พ่อเทให้ลิงกินหมดเลยนะโอเคไหมเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
หิวแล้ว จะสุกไปไหมจะมีตัวไม่กล้ากินบ้าง ถ่ายตัวเล็กๆอ่ะซูมซูมตัวเล็กๆให้หน่อยครับ
มันไม่จัดเองมันเอง
หมดแล้วลูก
หมดแล้ว
อาหารปลา